เพราะฉะนั้นใครคิดว่าเนาะไม่อยากให้ care ผ่าน นะมีการปรับค่าเงินอ้าวอืมก็ดีนะคิดทุกเดือนโอ้ดีนะแต่พี่หมอวางแผนไว้แล้วว่าพี่หมอจะจบในทุกๆสิบสองเดือนเนาะมันก็เฉยๆนะปรับค่าเงินพี่หมอก็เฉยๆเพราะทำไมนะที่ผ่านมาเงินเดือน หมื่นห้าพัน ตลอดนะส่งมาตราสามเก้าก็สี่ร้อยสามสิบสองบาทตลอดเนาะปรับไปยังไงเนาะพี่หมอไม่ได้ประโยชน์เลยนะอยู่ดีๆเปลี่ยนจากวิธีการหกสิบเดือนสุดท้ายที่เราวางแผนไว้แล้วเนาะไปคิดค่าเฉลี่ยตลอดพี่หมอเสียหายตรงไหนเสียหายตรงที่พี่หมอหลงเข้าไปมาตราสามเก้าเหมือนกันนะแต่พี่หมอปรับตัวไงนะคนที่ปรับตัวไม่ได้คุณก็ต้องปรับตัวสินะเพราะว่ากฎระเบียบมันมีมาตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนถูกไหมเจ้าคะนะถ้ามีคนประชาพิจารณ์ผ่านจริงกฎหมายผ่านจริงพี่หมอก็ต้องรวบรวมผู้คนที่เดือดร้อนไปฟ้องศาลปกครองนะซึ่งศาลปกครองของพระราชบัญญัติประกันสังคมก็คือศาลแรงงานให้ยับยั้งเนาะ หรือจะต้องให้แบบเอ่อเอ่อปกป้องสิทธิ์ของคนที่นะอยู่เอ่อ กฎหมายเดิมเท่านั้นเอง